ก่อนจะเล่าเรื่องก็ หายใจลึกๆก่อน <laughs> ตอนแรกก็คิดว่าปี 2021 อาจจะเหมือนปีทั่วๆไปอ่ะ ตอนนั้นน่ะเราอ่ะมีธุรกิจเบเกอรี่เล็กๆของเราเองใช่ไหมเป็น homemade แล้วก็ทำ VJ ไปด้วย แต่ด้วยความที่ เราทำคนเดียวอะทุกคน เราก็เลยแบบมันเจอโควิดอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเราก็เลยคิดว่า เราหางาน full time ดีไหม หรือว่าเราอยากไปเป็น au pair หรือเปล่า เพราะว่า au pair ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันหนึ่งของเรา ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็มีแค่ประมาณนั้นแหละ ไม่ได้คิดว่าแบบ เราจะเจออะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย เพราะแบบสุดท้ายอะก็มีโอกาส ได้งานงานหนึ่งเป็นแบบ สูงสุดของสาย Food and Beverage ที่เราเคยทำมาแล้ว ก็เป็น manager อยู่ที่ ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ก็แบบ อายุน้อยอะเนาะ มันก็ได้ไประดับนั้นแล้วมันก็เป็นเหมือนแบบ top of pyramid แล้วอะทุกคนแบบจุดสูงสุดของเราอะแล้วแบบงาน VJ ที่เราทำควบคู่ไปด้วยอะ มันก็แบบมีฐาน user มีคนดูอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันเป็นช่วงขาขึ้นเลยแหละ แต่ จุดที่ ทำให้เราแบบ เริ่มคิดว่าแบบเฮ้ยมันใช่หรือเปล่า เพราะว่าเรารู้สึกว่า Top of Pyramid ของเราตอนนั้นอะมันยิ่งสูงยิ่งหนาว แล้วก็ ยิ่งสูง ก็ยิ่งตกมาก็ยิ่งเจ็บอะ เราก็ทำงานได้นะทำไป แต่ว่ามันมีคำถามขึ้นมาในหัวเราว่า เฮ้ยจุดนี้มันใช่จุดของเราจริงๆหรือเปล่าวะ เพราะว่า ทำไมความสำเร็จที่เราก้าวขึ้นไปอะ แต่ความสุขเราอะ มันกลับลดลงมา เพราะมันก็เป็นแบบนี้อยู่ทุกๆวัน จนแบบมาวันหนึ่งที่เรา คิดว่าเราประสบความสำเร็จแล้วใช่ไหม มันกลับกลายเป็นว่า Top of Pyramid ของเรามันกลายเป็น ห้วงอวกาศ มืดๆอะ มืดๆแบบ เราลอยเคว้ง ไม่มีแสง ไม่มีอะไรเลย ไม่มีความรู้สึก คือ ตอนนั้นเราไม่เศร้า ไม่เสียใจ ไม่ยิ้ม ไม่แฮปปี้ แล้วอย่างน้อยทำงานอะมันก็ควรจะเหนื่อยอะ แต่เราก็ไม่เหนื่อยด้วย จนเราแบบได้คำตอบว่า เฮ้ยจุดนั้นมันไม่ใช่ที่ของเราอะ มันเป็นจุดที่ประสบความสำเร็จแต่ไม่ใช่จุดที่มีความสุข เราก็เลยตัดสินใจหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่างเลย ซึ่งวันที่เราหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง วันนั้นอะ พี่เฟิร์สเดินมาถามเรา ถามคำถามง่ายๆแบบเสียงเรียบๆเลยแบบ ร้องไห้ทำไม stun ไปเลยเว้ยเพราะว่าไม่รู้ตัวว่าเราร้องไห้ แล้วที่สำคัญก็คือเรา ไม่รู้ว่าเราร้องไห้ทำไม เรา ให้คำตอบไม่ได้ด้วยแม้กระทั่งคำว่าไม่รู้อะ ให้ไม่ได้จริงๆ พอเราลอยเคว้งเป็นนักบินอวกาศ ในโลกของเราอยู่ประมาณ2 อาทิตย์อะเราเริ่มรู้สึกว่าแบบ เอ้ยไม่ได้ฉันต้องการใครสักคนหนึ่ง ฉันต้องการอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นแค่แสงอะไรก็ได้ที่ผ่านมาในห้วงอวกาศของเรานะตอนนั้นอะ ไม่ต้องเป็นสสารที่เราคว้าได้ก็ได้ เพราะว่าณจุดนั้นเองอะ เราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน แล้วเราก็กลัวว่าเราอะจะหายไปกับห้วงอวกาศความมืดอันนั้น เราก็เลยแบบขอความช่วยเหลือแบบ as soon as possible แล้วก็ ขอแบบ emergency สุดๆด้วย เราก็เลยแบบ ได้ไป รักษาอย่างจริงจังก็คือไปทั้ง หาคุณหมอจิตแพทย์ ได้คุยกับนักจิตวิทยา กิจกรรมบำบัดต่างๆ Circle แม้กระทั่งโรงเรียนจิตวิทยาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบทำความเข้าใจมัน เราทำทุกอย่างหมดเลย แล้วก็ ช่วงแรกๆอ่ะมันเหมือนหุ่นยนต์นะทุกคนแบบ ใช้ชีวิตแบบ ตื่นเพราะต้องตื่น กินเพราะคนเราต้องกิน นอนเพราะเราต้องกินยาก่อนนอน แล้วเราก็ตัดขาด กับโลกภายนอกทุกสิ่งทุกอย่างคือ ทุกวันนี้เรามีโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับโลกภายนอกได้โดยที่แบบว่า เราอยู่บ้านหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่กลายเป็นว่าเราเลือกที่จะตัดขาดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเว้ย ก็ ทุกช่วงชีวิตคนเราอะมันก็จะมีจุดเปลี่ยนใช่ปะ ครั้งนี้ปีนี้มันก็มีจุดเปลี่ยนเหมือนกันแต่ว่าจุดเปลี่ยนเนี่ยมันต่างตรงที่ว่ามันไม่ได้เป็นจุดเปลี่ยนทางแวดล้อมอย่างเดียวมันเป็นจุดเปลี่ยนทางด้าน mentalhealth ของฟิล์มด้วย สิ่งแรกที่แบบฟิล์มเรียนรู้เลยคือ 24/7 at home ฟิล์มอะ ใช้เวลาอยู่กับบ้านหมดเลยนะ ประมาณ6 เดือนได้ ก็ ทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยมันอยู่ได้ไงวะแม่งน่าเบื่อหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ฟิล์มว่า point ของ 24/7 at home คือ การที่คนเราอะรู้ว่าควรจะหยุดเมื่อไหร่ หยุดเนี่ยไม่ได้หมายความว่า ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่หยุดเพื่อที่จะกลับมาทบทวนตัวเอง มาทำความ เข้าใจแล้วก็ ดูแลความรู้สึกของตัวเองเพราะว่าการที่เราทำงานออกไปเจออะไรข้างนอกตลอดเวลาเรากลับมาเราคิดว่าเราพักผ่อนพอแล้วใช่ปะแต่ในความเป็นจริงอ่ะมันอาจจะยังไม่ใช่ก็ได้มันอาจจะมีอะไรหลงเหลืออยู่แล้ว กว่ามันจะแสดงออกมาทุกคน มันช้าไปแล้วอ่ะกว่าที่เราจะไปหาต้นตอมันอ่ะ มันส่วนใหญ่มันจะแสดงออกมาในด้านที่แบบ ไม่ค่อยดีด้วย เพราะฉะนั้นฟิล์มคิดว่าเราควรจะหาเวลาเบรก ตัวเอง มาหาความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะมีอยู่แล้ว มาทำความรู้จักกับตัวเองมากขึ้น ที่บ้าน ถ้าเมื่อก่อนอะฟิล์มจะชอบคิดว่าประโยคนี้หมายถึง people หมายถึงคนคนเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ some of them ที่อยู่ในชีวิตเรา ปีนี้เป็นปีที่ทั้งฟิล์มเองแล้วก็คนรอบข้างอะสูญเสียเยอะมากไม่ว่าจะสูญเสียในรูปแบบที่แบบหายไปในกลีบเมฆหรือว่าสูญเสียในรูปแบบใดก็ตาม ก็อยากจะบอกว่า ถ้าตอนนี้คุณคิดถึงใครคุณอยากจะบอกคุยอะไรกับใครก็แล้วแต่อะ communication สำคัญมากคุณบอกเขาไปเลยคุณคุยกับเขาไปเลย มันดีกว่าที่เราจะมาบอกคิดถึงหรือว่าอยากจะพูดคุยอะไรกับเขาในตอนที่เขาได้ยินเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วอีกอย่างมันจะทำให้เราเองเนี่ย ไม่โทษตัวเองแล้วก็ จมกับมันน้อยลง แน่นอนว่าหลังจากที่ people go อ่ะ มันก็ต้องมี people who come เพราะฉะนั้นก็อย่าปิดตัวเอง ลองไปเจออะไรใหม่ๆไปเจอผู้คนใหม่ๆช่วงชีวิตเรายัง อาจจะสั้นหรืออาจจะยาวก็ไม่รู้แต่ นั่นแหละเราก็ต้องใช้ชีวิต ปีนี้หนักที่สุด เท่าที่เคย เจอมาเลยฟิล์มสูญเสียงานสูญเสียเวลาสูญเสียเงินสูญเสียผู้คนหนักที่สุดก็คือสูญเสียตัวเอง ตอนแรกก็รู้สึกแย่แต่ว่าพอมาถึงจุดเนี้ยณวันเนี้ย ฟิล์มรู้สึกว่า มองย้อนกลับไปอ่ะฟิล์มยอมที่จะเสีย มันคุ้มที่จะเสียถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราได้กลับมา มันเป็นสิ่งที่ดีในระยะยาว ชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปอ่ะ คือ มันไม่มีใครรู้หรอกว่าการที่เรา เจอเรื่องแย่ๆหรือความยากลำบากที่เราเจอมันเจ็บแค่ไหนทรมานแค่ไหน มันรู้สึกอะไรยังไงคือต่อให้เราบอกว่าเราเจอเรื่องเดียวกันแต่มันก็ไม่เหมือนกันอยู่ดี เพราะฉะนั้น อะไรที่ต้องเสียก็ยอมเสียเพื่อ แลกสิ่งที่ดีกว่ากลับมาดีกว่า ก็อยากจะเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ ฝากถึงใครหลายๆคนที่อยู่ในช่วงเวลายากลำบากเนี่ยว่า อยากให้อดทน ไม่ได้ให้อดทนอยู่กับมันนะ แต่อดทนสู้เพื่อที่จะก้าวไปในวันข้างหน้า ไปพบเจออะไรที่ดีกว่า ก็ เลือกมาแชร์ปี 2021 นี้เพราะคิดว่าจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคน ก็ให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สามารถมาแลกเปลี่ยนกันได้ด้วย คิดว่าก็คงหนักสำหรับหลายๆคนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณที่อยู่ข้าง TripleF แล้วก็อยู่ข้างๆฟิล์ม สวัสดีปีใหม่ค่ะ และสุดท้ายก็แอบขอบคุณสถานที่นะคะร้าน Hidden Leaf Matcha ค่ะ